มีตำนานเกี่ยวกับการทำบุญคูลานว่า ในสมัยพุทธศาสนาของพระมหากัสสปะ มีชายสองพี่น้องทำนาอยู่ด้วยกัน จนเมื่อถึงเวลาที่จะต้องทำบุญครั้งแรก คือเมื่อข้าวเป็นน้ำนม น้องชายก็จะชวนผู้ที่เป็นพี่ทำข้าวมัทุปายาสถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ แต่พี่ชายปฏิเสธและเห็นว่าน้องไม่รู้จักอดออม เอาแต่จะทำบุญ จึงแบ่งนากันทำคนละผืน ผู้เป็นน้องทำบุญข้าวครบตามประเพณีทั้งเก้าครั้ง และมีจิตศรัทธาในพระพุทธศาสนาเต็มเปี่ยม ในพระพุทธศาสนาของพระสมณโคตมะจึงสำเร็จพระอรหันต์เป็นอัญญาโกณฑัญญะ ส่วนผู้ที่เป็นพี่ชายที่ทำบุญข้าวเพียงแต่ครั้งเดียว จึงเกิดเป็นสุภัททปริพาชก สำเร็จเป็นองค์สุดท้าย เมื่อชาวอีสานทราบถึงอานิสงส์นี้ จึงพากันทำบุญกันตามความเชื่อ รายละเอียดขั้นตอนของพิธีกรรมจะเป็นที่ตกลงกันของสมาชิกในหมู่บ้าน โดยที่จะใช้บริเวณลานวัดเป็นที่ประกอบพิธี ซึ่งชาวบ้านจะนำข้าวเปลือกแบ่งจากส่วนของตนมากองรวมกันไว้ที่ลานวัดที่จะจัดเอาไว้ เมื่อถึงเวลาประกอบพิธีก็จะนิมนต์พระมาสวดและทำพิธีพราหมณ์สู่ขวัญลานข้าว กองข้าวที่ลานเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงความมีน้ำใจ ชอบทำบุญ ทำกุศล และมีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ทั้งยังหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ของผลิตภัณฑ์ในปีนั้นๆอีกด้วย คือถ้ากองข้าวที่ลานรวมกันกองใหญ่ก็จะหมายถึงความศรัทธาและมีน้ำจิตน้ำใจของผู้คนในหมู่บ้าน และก็แสดงว่าฝนฟ้าในปีนั้นตกต้องตามฤดูกาล น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ดี ผลผลิตที่เก็บเกี่ยวได้จึงมีมากพอที่จะให้ชาวบ้านแบ่งปันมาทำบุญ